สวัสดีจ้า แม่ปูโทรมาว่าสิเอาเห็ดขาส้มมาให้ เขาไปเก็บเห็ดเหลืองขาย เขาถามมามื้อคืน เอาบ่ยาย เออ เอา สิมาไว้ถ้าซุปว่าซั่น เอาไว้ถ้าป่น กำลังออกจากป่ามา โทรมาบอกว่าเดี๋ยวให้อีเพชรเอามาส่งให้หน้าบ้านเด้อว่าซั่น เจ้าลงมาเอา โอเคว่าซั่น ก็เลยเตรียมขนมไว้อีเพชรกระปุกหนึ่ง ไปหาถุงใส่ให้เขาก่อน หลานมาสิได้เอายกลงให้หลาน ขนมแม่น้อยก็เหลือหลายอยู่ แบ่งให้หลานไปกิน โอ้ย มื้อนี้แม่น้อยบ่ได้ไปไสเลย เพราะว่าหยัง ฝนมันครึ้ม เลยว่าบ่ได้ไปไส ป่าแม่น้อยก็บ่ได้ไปนะ มื้อนี้วันพักผ่อนนำ บ่าย 3 แต่หากมืด เห็นบ่ มีคนละถุงหน่อย ยามอยากได้บ่มีได้ ยามหนึ่งอะหลายหลายเลยถุง เตรียมมาให้หลาน แล้วก็เอามาก็สิเอามาอบแห้งดอก เพราะว่ายังบ่กินยามนี้เนาะ ใส่ปากดึงก็ยังบ่หลุดอยู่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้เขามาก็สิได้คั่วมึบลงไปโลด สิมาอบแห้งไว้เพื่อไว้กินยามเฮาอยากกินหน้าหนาวอะนะ ไปหาอยู่มันหันบ่ขึ้น ซุมแม่ปูเขาได้เขาไปไกลๆ พุ้นพี่น้อง เขาไปในป่าเลิกๆ พุ้น เขามีรถพาไป จักรยานดำแม่น้อยก็บ่หาญไปผู้เดียวเนาะ คิดย้านอยู่ได้ในป่านั่น คันไปเลิกหลายแม่น้อยก็บ่กล้า เอาหอยใส่นี่ไว้ให้เขาก่อน สิหลง เขาโทรมาก็สิได้จวด นี่แนวอบเฮาก็พร้อมแล้วนะคะ ย้านเขาบ่พอกิน เขามาแล้ว เอาเพิ่มไปอีกกระป๋องหนึ่ง ลืมไปว่าเขาอยู่กันหลายคนมื้อนี้ มันเป็นวันหยุด เด็กน้อยปิดอัน มื้อนี้วันอาทิตย์ นอนจนหัวฟูข้างล่าง เฮ็ดเสร็จแล้วก็จั่งสิอาบน้ำ กินบักส้มคือสิแซ่บ อากาศมันหนาวนะ รับหนังสือพิมพ์ไหมคะ วันอาทิตย์สิมีแต่โบรชัวร์สินค้าค่ะ ที่เขาสิจัดอาทิตย์หน้า เขาก็สิส่งวันอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าเขาก็ไปซื้อได้เลยนะคะ โปรแกรมการลดราคาของห้าง หลานเป็นหนุ่ม เขาบ่ให้ถ่ายเด้อพี่น้อง เขาเป็นหนุ่มแล้วก็อยากอายนะ เขากำลังเป็นสิวเต็มหน้าอยู่ <laughs> จ่อยหลายบักแห้งแต่ว่าสูง หุ่นได้พอ ถามว่าเจ้าเป็นบ่าวแล้ว เจ้าบ่แม่นเด็กน้อยแล้วเด้ <laughs> กอดยาย ฉันกอดเธอแน่ว่าซั่น ยายเลยกอดตอบ เธอมีผู้สาวยัง ยัง <laughs> อีหลีบ่ อีหลีว่าซั่น เฮ้ย เธออย่าฟ้าวมีผู้สาวเด้อว่าซั่น หัวขวัญ ก็เลยว่าฝากกันขอบคุณพ่อเธอแน่ พ่อเพิ่นจอดรถถ่าอยู่หน้าบ้าน ไปแล้ว อาทิตย์ก็เลยว่า เธอให้อิหยังฉัน ฉันให้ขนมมาจากเมืองไทย ขอบคุณครับ ว่าซั่น อันนี้เขาเอิ้นเห็ดขาส้ม โอ้ มันทำความสะอาดมาให้แล้วเรียบร้อย เห็ดดำกับเห็ดขาส้ม มันมาหลายหลายได้ยายว่าซั่น ผู้บ่ได้เก็บมันเสียเวลาเขาเนาะ เพราะว่าเขาบ่รับซื้อเนาะ ผู้รับซื้ออยู่บ่ฮู้ แต่ว่ามันไปเก็บเอาซุมที่ว่าราคาแพงๆ ก็เลยเอามาไว้ให้กูซุปแม่สูว่าซั่นดอก ว่าสิขอไปนำเขาก็ โอ้ ก็กระเทิน Alexander, jävla stort. Alexander, jävla stort. Han är över mig när jag pratar med han måste se upp. บอกว่าหลานสูงคัก ข่อยเว้านำมันก็ได้แหงนหน้าเว้าว่าซั่น อันกะบ้ากะ อันพ่อใหญ่กะบ้าอันนั้นเด้ บ้ากีฬา พ่อใหญ่ก็ได้ พี่น้อยก็สิเอาใส่อบ ทำความสะอาดนิดหน่อย มันตัดขาตัดหยังให้แล้ว สีกออกซื่อๆ ให้มันหลุดจากกัน เดี๋ยวบ่ล้าง เพราะว่ามันถืกฝน มันซุ่มๆ พี่น้อง เนี่ย งามๆ เดี๋ยวขอทำความสะอาดแป๊บหนึ่งเด้อ เรียบร้อย เห็นบ่ อบบ่ทันได้โดน น้ำมันพี่น้อง น้ำมันเห็นบ่ น้ำ เพราะว่าเห็ดมันถืกน้ำ มันเห็นบ่ เห็นความแตกต่างบ่ คันฝนตกใส่เห็ดมันก็สิมีน้ำ มันก็สิหนัก เวลาไปขายก็สิได้ราคา ช่วงแม่น้อยเก็บมันบ่มีฝน เห็ดมันก็สิแห้ง มันก็สิเบา มันก็สิได้หลาย ไปขายก็ได้ อันเฮาน้ำหนักมันหมดหลายอันว่าล่ะ นี่พออบแล้วไอ้น้ำมันก็ออก เห็ดหลายๆ จังซี่ เดี๋ยวก็สิเหลืออยู่หยุมเดียว ถ้าเบิ่งเด้อ บัดมันแห้งแล้วเรียบร้อย ตอนนี้แม่น้อยก็สิอบทิ้งไว้ซะก่อนนะจ๊ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ คันมาก คันว่ามันหนังหัวสิหลุดนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เจ้าครับเจ้า เจ้าฮ้ะเจ้า <coughs> พี่น้องเอ้ย ผมหงอกเหลืออีกประมาณ 40 หรือ 30 เปอร์เซ็นต์ ก็ทั้งหัว หงอกยาวมาฮอดพี้แล้ว แต่ว่ามันบ่ไหว อดรนทนบ่ไหวค่ะ อย่างทรมาน มันคันแฮง คันคือจั่งสิหนังหัวหลุดออกนี่แหละ ว่าสิไปเฮ็ดสีผม ก็เลยว่า โอ้ กูบ่ไหวแล้วอะ ลุกขึ้นไป ยาโกกสีผมสีนี้เหลืออยู่กล่องหนึ่งเนาะ บ่ไหวแล้วต้นเด้ย ยาสระผมที่ใช้ของอีต้นก็ใช้มาโดนแล้วเนาะ ก็งามอยู่ แต่ว่ามันบ่เซาคันผมหงอก ผมหงอกมันกำลังเล็ง ตัดสั้นนี่บ่หยังเด้ ตัดไล่ขึ้นมาหาผมหงอก เหลือแค่ปลายที่มันมีสีนิดๆ นี่ก็คือหงอกเบิดหัวแล้วค่ะ ถ้าเปอร์เซ็นต์หงอกอีหลีก็ประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วนะคะ หงอกหัว ทั้งหัวก็ยาวอยู่ประมาณนิ้วกว่าแล้ว แต่ว่าอันนี้มันบ่อยู่บ่ดนดอก เดี๋ยวมันก็หลุด เดี๋ยวมันก็เห็นหงอกคือเก่า แต่ว่าที่เฮ็ดนี่ สาเหตุคือมันคันแฮงพี่น้อง มันบ่ไหว ใส่ครีมทาก็แล้ว อิหยังก็แล้ว บ่หาย เอา บ่หาย บ่เป็นหยัง กูบ่ซีเรียส กูสิโกกลองเบิ่ง เทื่อถืกน้ำยาสระผม โอ้ ยาโกก อุ้ย เพื่อถืกยาโกกผม หามันหายว่าซั่น ก็เลยลองเบิ่ง เอา มันก็ไคขึ้น แบบมันบ่เซาคันดอก แต่ว่ามันก็ยังไคแน่หั่นนะ มันบ่ไต่ยืบๆ ยาบๆ มันบ่เป็นยืบๆ ยาบๆ ให้ หม่องหั่นนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นแม่น้อยเก่าบ่ คันอีหลีอีหลอเด้ เวลามันสิหงอกเต็มที่นี่ ปาดโธ่ กว่ามันสิหงอกเต็มที่ เฮาสิบ่ตายก่อนบ่ปู่ ว่าซั่นดอก นี่ แม่น้อยก็โกกเป็นสีม่วงเนาะ ม่วงชมพู บ่ได้กัดสีผมดอกค่ะ โกกทับเลย เพราะปกติแม่น้อยก็สิสระเป็นสีผม สีออกเทาม่วงเนาะ เป็นยาสระผม อันนี้บ่แม่นยาสระผมนะคะ อันนี้ตั้งใจโกกเลย คือมันไม่ไหวพี่น้อง มันร้อนมาก แล้วรู้สึกว่าผมทรงนี้มันทำให้แบบง่ายอะ มันสะดวกดีอะ มันสะดวกดีเด้พี่น้อง โอเคเลยเนาะ รด เดี๋ยวไปดูข้างหลังสิ หลังจากโกกแล้ว <laughs> ข้างหลังออกสีไหม ใช้เวลาแค่ 30 กว่านาที 35 นาที เขาให้เอาไว้ 45 แม่น้อยบ่ไหว แม่น้อยอยากล้าง นี่ ก็โอเคอยู่เด้ มันบ่เห็นเด้ มันต้องไปในห้องน้ำเด้ ไฟนี่ มีแต่ไฟแดง เออ สี บ่ได้ไหม้ดอกข้างล่าง มันสิออกบ่ออก เพราะว่าข้างล่างเฮาบ่ได้โกกสีผม ไอ้ซุมที่มันติดแฮงคือสีผมที่เฮาโกก โกกปลายมานะ สำคัญคือขอให้ข่อยได้เซาคันแน่หั้นนะ นี่ เพราะว่านี่ หงอกเบิดแล้วค่ะ หงอกเบิดแล้ว ทั้งเทิงนี่หงอกคัก หงอกยาวนิ้วหนึ่ง แต่มันก็สิบ่อยู่โดนดอก สีน่ะ ก็สิได้เดือน 2 เดือน จากนั้นก็สิใส่น้ำยาย้อมผมหงอกจากอันเวียดนามบัดนี้ ที่ซื้อมาจากอันเวียดนาม ที่มันเป็นยาย้อมผมสีน้ำตาลธรรมชาติออร์แกนิกนะคะ แต่ตอนนี้ใช้อันนี้ไปก่อน ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันง่าย เฮาเฒ่าแล้ว หลายคนว่าแม่น้อยคือบ่ไว้ผมยาวคือเก่า วิตามินบ่เพียงพอค่ะพี่น้องจ๋า วิตามินไม่เพียงพอ มันไม่พอเพียง เห็ดข่อยอบไว้ใกล้สิหมดแล้ว แม่ปูให้มา อีเพชรเอามาส่งให้ เรียบร้อยแล้วเด้ ใกล้สิแห้งแล้วเด้ จากหลายๆ นั่นนะ เด้ จากหลายๆ ได้ปรับไปเบิ่ง จากสี่ชั้นตอนนี้เหลือชั้นเดียวค่ะ มันแห้ง แห้งคักๆ มันก็สิแห้งกว่านี้อีก อันนี้อบอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ เห็ดมันถืกน้ำเนาะ เราก็ได้เห็ดกินแล้วนะ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งสีผมจ้ะ อีกสักพักมันก็สิปิดไฟแล้วนะคะ สีผมก็ได้ เห็ดก็ได้ ก็โอเคอยู่เนาะ มันคัน มันอดบ่ได้พี่น้องจ๋า